ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามชมนะครับเพจ Doing Code รวมไปถึงห้องเรียนของ Revit นะครับ VIP ด้วยนะวันนี้มีคำถามนะครับจากทางคุณสิคเนตนะฮะ จากทางห้องเรียน Revit VIP เกี่ยวกับเรื่อง facade ลักษณะแบบนี้นะครับที่เราจะทำการบิดให้มันเป็นเส้น edging เนี่ยแบบนี้นะครับ edging แบบเป็นเหมือนกับ เส้นของ กริชเพชรนะฮะทำอย่างไรนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ โอเค อันนี้จริงๆผมขึ้นตัวอย่างไว้บ้างแล้วนะครับ ก็คือขึ้น plane ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเรา transform ระแนงนะฮะ transform ระแนงลงไปใน plane ของเรานะครับวิธีการทำงานทำดังนี้ครับ ก่อนอื่นเลยอาจจะต้องเขียน plane facade ก่อนนะครับ plane facade เขียนขึ้นมา เดี๋ยวผมจะเขียนเป็น plane ง่ายๆนะครับเนาะอีกสัก plane หนึ่งแล้วกันนะจริงเขียนไปแล้วล่ะนะฮะ ด้านหน้าเนี่ยคือเขียนไปแล้ว ด้าน front ตัวนี้ก็คือทิศใต้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนอีก plane หนึ่งนะครับเนาะเพราะว่ารูปแบบมันจะบิดเป็น pattern นิดหนึ่งนะครับ วิธีการก็คือเราจะเลือกไปที่คำสั่ง Massing and Site เลือกไปที่ In Place Mass ครับ เราเขียนกิจแรกก่อนนะครับ จริงๆแล้วมันจะโยโย่หน่อยนะนะครับ แล้วก็ ขึ้น เป็นทีละ face ได้นะ ขึ้นเป็นทีละ face ไปเลยนะครับ ปึ๊บ เนี่ย เอาชิ้นบนก่อนชิ้นบนก่อน นะครับ เสร็จแล้วก็ปรับ 3D ครับนะ ปรับ 3D ลองวางนะครับ แล้วก็ create form จะ create เป็น plane ก็ได้นะครับนะเป็น plane เรียบๆก็ได้ ได้เหมือนกัน นะครับ เขียนเป็น plane เรียบๆก็ได้นะครับ กด finish จากนั้นแล้วนะครับ กลับไปที่ด้าน south อีกทีหนึ่งคลิก plane ครับ แล้วก็ทำการ mirror นะ mirror นะครับ ในการ mirror เนี่ยเดี๋ยวเราจะบิดนิดหน่อยนะครับ บิดให้มิติของเส้นเนี่ยมันเพ่ออกเหมือนอย่างรูปแบบของตัวงานนะครับ เนี่ยเราจะเห็นตัวงานมันมีการบิดเพ่ออกนะครับ เดี๋ยวเราจะบิดเพ่ตรงนี้ออกนะครับ โดยการไปที่ side plan นะ ไปเรียกดูเส้น plane เราตัวนี้นะครับ ซึ่งเรายัง select อยู่ถูกไหมครับ เรากด move เลยฮะ ค้างคำสั่ง move ไว้ จับ หมุดนะครับ แล้วก็บิด เพ่ออกมา เห็นไหมครับ ผมบิดเพ่ออกมาแล้วนะฮะ กลับไปที่ด้านเซานะครับ แกนเส้นเนี่ยยังอยู่ที่เดิมนะครับ แต่การบิดเพ่บิดแล้วนะครับ เราจะปรับมุมมองไป 3D แล้ว รอบนี้เราจะดับแบบ 3D นะครับ เราเช็คดูก่อนว่าแผ่นมันออกจากกันไหม ถ้าแผ่นออกจากกันอีกนะครับ เราปรับไปที่ทางด้านข้างนะครับ ปรับไปด้านข้าง จริงฝั่งนี้มันมองไม่ค่อยจะเห็นนะผม ขอให้ไปก่อนนะครับ ให้ไปก่อน นะ ให้ชุดนี้ด้วยนะครับ มันจะได้มองชัดๆเนาะเราก็แค่ move ครับ ให้เหลี่ยมของเส้นเนี่ยมันไปเจอกันนะ โอเค นะครับ จากนั้นแล้วไปดู 3D ครับ มันจะเหลืออีก plane หนึ่งที่เราต้อง draft ฮะถูกไหมครับ plane ปิดมันถูกไหมฮะเราก็ draft โดยการใช้ Massing and Size เหมือนเดิมนะครับ เวลาทำงาน นะฮะก็ คลิกเข้าไปในงานนะครับ จริงๆแล้ว plane Massing and Size เนี่ยจริงๆทำอยู่ใน plane ของมันก็ได้ หรือจะทำ plane ใคร plane มันก็ได้นะครับเนาะมันก็แค่ไป transform ทีละ plane ทีละ plane เท่านั้นเองนะครับอ่ะผมจะทำในส่วนของอีก plane หนึ่งนะครับ เลือก Massing and Size เหมือนเดิมนะ จากนั้นแล้วนะครับใช้คำสั่ง line นะครับ ติ๊ก 3D snapping นะครับ แล้วก็วิ่งไปเลยวิ่ง เห็นไหมไม่ยากเลย <laughs> ง่ายมากนะครับ กด finish เลย เรียบร้อยนะ ได้อย่างละ plane แล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาเริ่มทำการ transform แล้วนะครับ ก่อนการ transform เนี่ยเราอาจจะต้องผมขออนุญาตลบอันนี้ไปนะ ก่อนการ transform เนี่ยเราอาจจะต้องทำการเช็ค pattern ก่อนนะครับ pattern ของมันที่เราต้องการก็คือให้เรา edit เข้าไปในตัวงานกันนะครับ เวลาเราคลิกปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า divide surface นะฮะ ให้เราคลิก divide surface ครับ แล้วลองปรับ pattern ดูนะครับ ในกรณีนี้ผมจะปรับ pattern ให้เหลือ1ลายนะครับ เพื่อเช็คว่าแนวตั้งแนวนอนมันอยู่ยังไง อ่ะโอเค อย่างลายตัวนี้นะครับ มันเอียงนิดหน่อยนะครับ มันเอียงนิดหน่อย เราบิดให้มันช่วยมันนิดนึงไหมครับ ให้มันลงระแนงระนาบตาม plane ของมันนะ 15 ได้ไหม25 ล่ะ 25 ได้ เห็นไหมครับ พอมันลง plane ของมันแล้วก็จบนะครับ เราก็ค่อย transform number ไปเป็น distance เราจะรู้ระยะตัวเลขนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันฮะ transform number ไป distance นะครับ ปรับตรงนี้ให้เป็น 200 ครับ ละเอียดหน่อย ผมขอเพิ่มเป็นสัก 400 แล้วกัน นะครับ เนาะ ที่ประมาณนี้กำลังดีนะครับ จากนั้นแล้วเราก็ transform ตัว family ที่เราเตรียมไว้ครับ ซึ่ง family ที่ผมปั้นไว้เนี่ย ผมปั้นจากตัวของ family ที่ชื่อว่า ตัวของ model generic pattern for base นะครับ เป็นตัวนี้นะฮะ generic pattern for base นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูโมดูลในการปั้นนะครับ โมดูลในการปั้นมันอยู่ตรงนี้ครับFamily นะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ผมปั้นแกนขึ้นไป 2 แกน ก็คือมีตัวรับข้างล่างนะครับ แล้วก็มีระแนง อยู่ฝั่งเดียวนะครับเนี่ยโมดูลมีอยู่แค่นี้เองครับ โมดูล facade นะครับ แล้วก็ทาน load into project เข้าไปนะครับ คราวนี้กลับมาที่ตัวของงานเราเมื่อสักครู่อีกทีหนึ่ง นะครับ โอเค เวลาเรา transform เนี่ยเราก็คลิกนะครับ แล้วก็ transform family ชุดนี้เข้าไป เห็นไหมครับ มันจะเข้าไปแทนที่ face เลยทันทีเนี่ยเห็นไหม นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ทำการ finish ได้นะฮะ โอเคนะครับ ขอ edit อีกทีนะฮะ edit family เช็คข้างหลังดู ระแนงมันมีวิ่งมาไหมนะครับ โอเค เหมือนเส้นมันจะขาดนะ แต่ผมขอเช็คดูนิดนึงนะครับว่าเกิดจากอะไร ลองปรับ distance ให้เป็น beginning ทั้งคู่นะครับ ปรับตรงนี้เป็น 200 แล้วกันเนาะ ตาม sizing เดิมมันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว ตัวโครงมันไม่มา เพราะของเดิมผมปรับ sizing เป็น 200 ไว้ โอเค ตัวองศาเนี่ย ถ้าปรับเป็น0เนี่ยนะครับ ตัวเส้นมันจะบิด ลงตัวไหม เดี๋ยวเช็คกันนิดนึงนะฮะ อ๋อ มันจำค่าเดิม เดี๋ยวผมขอ transform กันครับ ปรับเป็น center ทั้งคู่เลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวต้อง transform family เข้ามาใหม่นะครับ เพราะ family ตัวนี้มันดึง face นะฮะ มาดึง face มันทำให้เส้นข้างล่างไม่โชว์นะครับ ว่าผมเขียนเป็น plane เดียว โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว transform ใหม่ ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบออกไปก่อน ไปเป็นตัวของ line rectangular เหมือนเดิมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกทีนะ จากนั้นกด finish ไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันครับ edit transform divide surface นะ อันนี้จะโย้หนักเลยนะครับ เดี๋ยวเราปรับนิดนึงนะครับ ปรับให้เป็น 1 fix rate 1นะครับ เพื่อที่จะเช็คแกนเนาะ เซตเป็น 25 ปรับเป็น distance 200 apply โอเค ดีขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ finish ก่อนนะฮะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ edit นะครับ แล้วก็ทำการ divide surface อ๋อ อันนี้ยังไม่ได้ทำการ divide surface ด้วยนะ เดี๋ยวผมทำการ fill ก่อนนะครับ create เลือกแบบ plane นะ มันจะได้ทำการ divide ได้ง่าย เดี๋ยวผมปั้น family ใหม่นะครับ อันนี้เหมือนกันครับ เช็คที่ตัวเลข จากนั้นปรับไป 25 นะครับ แล้วก็เซตไปที่ความspacing นะครับ ของด้านที่เราวางเป็นระแนงไว้นะครับ 200 นะครับ ตัวของ Fixed Number เนี่ย transform เป็น distance ไปเลยนะครับ เราจะได้รู้ว่าระยะเท่าไหร่เนาะ1 4ผมตั้งเป็น 142 แล้วกันครับ นะจะได้ ลงตัว ยอมไหมไม่ยอมอีกเหรอ นะครับ ไม่เป็นไร แสดงว่าตะกี้มัน fix แล้วนะครับว่ามันต้องเป็น 14 กว่านิดๆผมหมุนเป็น 25 องศาครับ แล้วก็ปรับตรงนี้ด้วยนะครับ ปรับเป็น 14 ปรับเป็น 1 ก่อนนะครับ apply ปรับตรงนี้ เป็น200 นะครับ โอเค ค่านี้เลย 141772 นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไป transform นะครับ วิธีการสร้าง ตัวของโมดูลเมื่อสักครู่นี้นะ ผมก็ไปสร้างใหม่แล้วกันนะ จะได้เห็นวิธีการสร้างด้วยนะครับ ไปที่คำสั่งของgeneric model pattern base นะครับ ไปเลือกตัวสี่เหลี่ยมนี่แหละนะครับ rectangular นะผมปรับ unique นิดนึงนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวของ unique ปรับเป็น millimeter นะฮะ คลิกนะครับ เปลี่ยนหน่อยนะฮะ อันนี้มัน ตัว pattern มันยาวไปนะครับ ผมจะเปลี่ยนให้เหลืออยู่ 200 นะ เปลี่ยนให้เหลืออยู่ 200 แล้วก็ vertical เนี่ย ผมจะเปลี่ยนให้เหลือเท่ากับตัวงานครับ 1417 จริงเขียนเป็น 142 เลยก็ได้นะครับ เขียนเผื่อไปเลย ขอให้เกินอ่ะ ขอให้ cover ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะวางระแนงนะครับ จริงๆผม test เป็นระแนงชิ้นฝั่งเดียวก็ได้นะ เพื่อความรวดเร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้โมดูลอะไรเพิ่มเติม หรืออยากได้เป็นระแนงซ้อนเนี่ย ก็ไปเขียนตามผมได้นะครับ วิธีการเขียนระแนงเนี่ย ผมจะเขียนอย่างนี้ครับ ผมจะวาง pattern นะครับของตัวงานเนี่ยไว้ที่เส้น จากนั้นแล้วกดเซตครับ คลิกไปที่ตัวของ Pick Point นะฮะ ให้เราใช้คำสั่งสี่เหลี่ยม นะครับ draft ขึ้นมา pick 3D snapping ก่อนนะ เพราะว่ามันจำค่าเอาลายก็ได้ นะครับ 70 นะครับ สูงขึ้นไป โอเค ตอนนี้เราได้ตัวของโปรไฟล์แล้วนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกไปที่ linear ครับ นะครับ ที่เหลือก็กด ตัว shift แล้วก็ select ลบไปให้หมดนะครับ ก็คือ unselect นั่นแหละนะฮะ พอเสร็จแล้วก็กด create นะครับ เราจะได้ระแนง นะครับ ตามที่เราต้องการเนาะ เหมือนกับ ระแนงรูปภาพชิ้นนี้นะครับ จากนั้นแล้วก็ transform เข้าไปครับ ผมตั้งชื่อใหม่แล้วกันนะครับ ตั้งชื่อเป็น F facade แล้วกัน facade 1แล้วกัน นะครับ load into project เข้าไปครับในงาน โอเค พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ย เราไป 3D ครับนะ เอานี้ก่อนก็ได้ครับ เรา transform ได้เลยครับ เราจะเห็นว่า facade 1ปรากฏเข้ามาในงานเรา select ไปเลยครับ เห็นไหม เนี่ยได้ระแนงแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็เหมือนกันครับ กด finish ไปทำอีก plane หนึ่งฮะ edit เข้าไปก่อนนะครับ select pattern แล้วก็ transform facade 1เข้าไป ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ กด finish เลย เนี่ยฝั่งนี้เหมือนกัน edit นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ตัวของชิ้นงานครับ จากนั้นก็ ทำการปรับเป็น facade 1นะฮะ กด finish นี่จะเป็นเส้นหลุดนิดนึงนะครับเนี่ย เส้นมันหลุดเข้ามานะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว transform face ทีเดียวนะฮะ จากนั้นเรียบร้อยแล้ว เราไปที่ side ครับนะเราไปที่ side edit pattern อีกทีครับ เส้นมันอาจจะหลุด เส้นมันหลุดนะฮะ ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมปิด pattern ปิดตัวของ surface นะครับ ให้เหลือแต่ component ไม่ต้องค้าง pattern นะครับ ปิด surface โอเค อาจจะมีเส้นค้างอยู่นะ เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์อีกทีครับ ไม่เป็นไร ตรงนี้ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปเช็คที่ตัวของระแนงทีนะครับ อาจจะหมุนหมุน หมุนไปสัก 50 องศาครับ ไม่บิดแล้วมั้ง นะครับ บิดอยู่ ปรับเป็น0องศาครับ ปรับ rectangular นะฮะ อ๋อ มันแกนนี้ ตะกี้เราบิดนะฮะ มันเลยทะลุ ไม่เป็นไรครับ ปรับ ให้มันตรงแล้วกัน เนาะ ตรงนี้ก็ปรับ distance ให้มันตรงกับตัวงานเราครับ 200 transform เรียบร้อยนะครับ อาจจะมีตรงนี้นิดหน่อยนะ เดี๋ยวค่อยไปทำการ trim เส้นนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะวิธีการ trim เส้นตัวนี้ ถ้าเกิดต้องการให้มันหายไปจริงๆผมว่าปิดไฟมันก็น่าจะหายนะ เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะครับ ไปที่ Massing and Site ปิดไฟดู จริงๆการปิดแบบนี้เนี่ย เส้นมันต้องไม่เกินมานะฮะ อันนี้เส้นมันดันเกินมาโอเค นะครับ ซ่อนไปเลยฮะ เนาะโอเค นะครับ เรียบร้อย จากนั้น ตัวงานทั้งหมดนะครับ ถ้าเราต้องการ Copy หรือเคลื่อนย้ายเนี่ยนะครับ อาจจะต้องเปิด Show Plane ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราจะ Copy ทั้งหมดไม่ได้นะฮะ เราก็ Copy ไปเลยครับ ตอนนี้อยู่ในรูปด้าน Copy โอเค นะครับ ถ้าต้องการเบิ้ลอย่างตัวงานเนี้ย เราจะเห็นว่าบางทีมันมีการเบิ้ล pattern นะครับ เราก็เบิ้ล pattern ไป ถูกไหมครับ เบิ้ลมาได้เลย มันจำค่าใหม่ของมันไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไป ที่ตัวของ Massing and Site ครับ แล้วก็ปิดไฟ นะครับ ซ่อนไปก่อน โอเค นะครับ เนาะเราก็จะได้ feeling ของตัวอาคารแล้ว เดี๋ยวผมจะลอง set body ขึ้นมานะครับ ว่ามันได้ feeling ของ facade ชุดนี้ไหมนะครับ ผม set body ข้างหน้า เป็นผนังง่ายๆแล้วกันนะครับ ไปที่ตัวของเซานะครับ แล้วก็ ลากขึ้นไปข้างบน ปิดซ้ายปิดขวา นะครับ จากนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการเซต ตัวของตัวพื้นนะครับ ขึ้นไปตั้งแต่เลเวล2เนาะ เลเวล2ผมเซตพื้น ตรงบริเวณนี้นะครับ กด finish นะ แล้วก็ใส่ราวกันตก ตามเนื้องานเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคเนาะเราได้รูปแบบตามนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนราวหน่อย เปลี่ยนเป็นแบบแป๊บดีกว่านะครับเหมือนตามเนื้องานเนาะผมจะ Copy นะครับ ทั้งพื้นและราวกันตกเนี่ยขึ้นไป นะโดยทำการ Copy Clipboard ครับและก็ Paste ลงไปแบบ Aligned to Level เริ่มตั้งแต่ชั้น 3 ไปจนถึงชั้น 5 ก็พอครับเพราะชั้น 6 มันเป็นดาดฟ้านะ โอเค นะครับเรียบร้อยนะฮะจากนั้นแล้วแต่ละวอลเนี่ย นะครับเราสามารถที่จะเจาะเกจของกำแพงได้นะเราก็ไล่เจาะเกจกำแพงไป นะครับเราเรียกตัวของ วอลมาไล่เจาะเกจปึ๊บ ถูกไหมครับ กรีดไปเรื่อยๆได้ ยิงฝั่งนี้เนี่ยมันได้แล้วนะฮะ จะกรีดเพิ่มก็ได้นะครับ เนาะ เป็นระยะหน่อย ถูกไหมครับพอเรากรีดผนังแล้วเนี่ยเราจะ Copy นะครับ คลิปบอร์ดเหมือนเดิม Paste Aligned to Level ครับไปถึงชั้น 5 โอเคดู 3D View ครับ ถูกไหมตอนนี้มันเริ่มมีมิติของงานแล้ว ถูกไหมครับผมจะปรับเงาให้สาดไปทางด้านหน้าอาคาร นะ สั่งไฮไปก่อนนะครับ โอเค นะเดี๋ยวเราลองมาดูเวลาเรามองจาก facade นะครับตรงบริเวณ ชั้น 2 ชั้น 3 เนี่ยมันหน้าตา feeling มันให้แบบไหนนะครับ ผมจะเลือกไปที่มุมกล้องนะฮะแล้วก็ลองยิงดู เห็นไหมฮะ ลองอีกมุมครับ ลองทางด้าน ชั้น 2 บ้างนะครับ เนาะ เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ feeling ของ facade นะครับแล้วก็เส้น edging นะครับอย่างที่เราต้องการนะฮะ โอเคนะครับก็ขอขอบคุณ สำหรับคำถามดีๆนะครับจากคุณสิคเนศนะครับในห้องเรียนของ Revit VP ด้วยนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับติวเตอร์นะครับมาจนถึงจุดนี้นะครับขอบคุณจากใจครับผมจารย์ใหญ่วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ